ญาญ่านางเอกใจบุญสร้างอาคารเรียนให้น้องบนดอย พร้อมอุปกรณ์การเรียน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสายบุญอีกคนนึงที่มักจะเห็นว่าช่วยเหลือผู้อื่น และทำบุญกันเป็นประจำ โดยสาวญาญ่าอุรัสยามักจะขึ้นดอยเพื่อไปบริจาคสิ่งของและเสื้อผ้า เสื้อกันหนาว และทุนการศึกษาให้กับน้องๆบนดอยที่ห่างไกลอยู่เป็นประจำ โดยในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอได้มีการระดมทุนและสมทบทุนในการสร้างอาคารเรียนให้น้องๆบนดอย การสร้างอาคารเรียนให้น้องๆบนดอยในครั้งนี้ ญาญ่าได้ระดมทุนและสมทบทุนในการร่วมทำบุญให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านแม่กองคา จังหวัดแม่ฮ่องสอน แทนอาคารเรียนเดิมที่เก่าแล้ว โดยคุณมิสมีนา ศูนย์เจ็ด ได้โพสต์ภาพหลังจากสร้างเสร็จแล้ว พร้อมกับรายละเอียดว่าสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เด็กๆที่บ้านแม่กองคา จะได้ใช้อาคารเรียนหลังนี้ทันทีที่เปิดเทอม เย่เย่ อาคารเรียนหลังนี้มีขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เมตร คูณ สิบแปด เมตร และมีห้องเรียนขนาด หก เมตร คูณ เก้า เมตร จำนวน สอง ห้องเรียน ในแต่ละห้องเรียนติดมุ้งลวด มีห้องน้ำสองห้อง ด้านหน้ามีลานกิจกรรม รวมพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ด ตารางเมตร น่าเรียนมากๆเลยค่ะ ส่วนสาวญาญ่าก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญเข้ามา โดยงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาลจำนวน แปดแสน บาท พร้อมทั้งจัดซื้ออุปกรณ์สนามเด็กเล่น เพื่อเสริมทักษะและพัฒนาการของเด็กๆ ส่วนเงินที่เหลือทางโรงเรียนจะนำไปซ่อมแซมอาคารเรียนส่วนห้องสมุดและห้องเรียนและปรับภูมิทัศน์อื่นๆภายในโรงเรียนอีกด้วย โห เห็นแบบนี้แล้วแอดยิ่งชอบมากเลยค่ะ คืองามทั้งกายและใจ คือวาจาที่เปล่งออกมาก็น่ารักค่ะ พูดเสียงญาญ่าน่ารักมากเลยค่ะ อืม เป็นสาวที่แบบงามทั้งกายวาจาใจจริงๆนะคะ คือบริจาคอะไรแบบ อืม ให้น้องๆบนดอยอะเนาะ คือบนดอยเขาก็ขาดแคลนดีกว่าที่บริจาคอย่างอื่นที่แบบว่า อืม บางที่เขาก็ไม่ได้อยากได้มันเกินไปแล้วอะไรแบบเนี้ย มัน มันมี มันมีแล้วเกิน เราก็ไปบริจาคที่เขาขาดแคลนจริงๆดีกว่า อย่างแบบเนี้ยค่ะ สร้างโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย เด็กๆเขาจะได้มาเรียนจริงๆ แล้วก็สร้างพวกโรงพยาบาลประจำตำบลหรือประจำชุมชนอะไรแบบเนี้ย เขาจะได้ใช้ แต่สร้างวัดสร้างโบสถ์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เอ่อ แอดว่าคือก็มีเยอะแล้วอะเนาะ แล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธา เขาก็ไปช่วยในจุดนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเด็กที่ขาดแคลนจริงๆอ่ะ เขาไม่มีจริงๆนะคะ คืออย่างบนดอยที่แอดเคยไปเที่ยวหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้าเขาก็จะใส่เก่าๆ ถ้าใครมีก็แบ่งปันเนาะ ถ้าใครแบบพอช่วยเหลือได้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็แบ่งปันอย่างสาวญาญ่าค่ะ เผื่อชาติหน้าเราจะได้เกิดมาแบบสวยน่ารักเหมือนสาวญาญ่าเนาะ